ใส่ยางยืด เริ่มจากจุดด้านข้าง เริ่มจากจุดด้านข้าง เราพับรีดแล้วใช่ไหมเราพับรีดเราก็เอายางยืดแทรกเข้าไป ยางยืดแทรกเข้าไปตัวผ้านี้เขาจะต้องเลยยางยืดออกมานะตัวผ้าต้องเวลาพับรีดเขาจะเลย ยางยืดออกมา เลยออกมาประมาณ นิดนึงอ่ะทุกคน รอยเย็บกับรอยต่อ จะต้องเท่ากัน พี่รีจะวางให้เขาริมริม อันนี้เขาจะเลยไปนิดนึง เวลาเย็บเราจะเย็บริมริม เย็บย้ำ อันนี้ต้องระวัง ลืมปรับนะอันนี้พี่รีจะค่อยๆยัดยางยืดไปข้างใน อันนี้ยางยืดมันจะอยู่ประมาณนี้นะ มันไม่ถึงริม ค่อยๆเย็บไป เพราะว่าเรารีดแล้วมันมีแนวแล้ว ทีนี้ รอยต่อช่วงไหนที่เป็นรอยต่อกับที่เราพับเขาจะต้องอยู่เท่ากันไม่งั้นมันจะเบี้ยว เราพยายามคุมให้เขาเท่ากัน รอยต่อกับรอยต่อตรงนี้นะวางเขาให้เท่ากัน ไม่งั้นมันจะเบี้ยว อันนี้ค่อยๆขยับนะคะค่อยๆขยับยางยืดเข้าไป แล้วเราก็พับ ค่อยๆยางยืดเข้าไป ค่อยๆยางยืดเข้าไป พับ